สวัสดีครับ วันนี้เรามาลอง MAX-1 นะครับ เคลือบ นะครับ เคลือบสีนะ หลังจากเช็ดรถเสร็จให้แห้ง จากนั้นฉีดน้ำยาลงไปในรถ แล้วเช็ดวนเป็นก้นหอยไปเรื่อยๆนะครับ วนซ้ำไปซ้ำมาจนรู้สึกว่าผิวรถ เริ่มมีความ อะไรลื่นนะ ต่อจากนั้นค่อยไปทำบริเวณอื่นต่อไปนะครับ ข้อควรระวังไม่ควรฉีด ไว้ทั้งคัน แล้วค่อยมาเช็ดทีหลังนะครับ ถ้าผ้าที่เช็ดเริ่มมีความเปียกมากนะเริ่มเปียกมาก ควรเปลี่ยนเป็นผ้าผืนใหม่นะครับ โอเค วันนี้จะลองเคลือบสีก่อนนะครับ เดี๋ยววันหลังจะลอง เคลือบเบาะเคลือบคอนโซลเคลือบอะไรอย่างเงี้ยครับภายในรถนะครับ สีชมพูเคลือบพวกนั้น นะแต่สีขาวนมนะครับ เคลือบในส่วนของสีนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันเลย นี่เลยได้ประจวบเหมาะพอดีเลยก็คือ ฝนตกนะครับ ฝนตกมาเรามาลองทดลองเลย นะครับ ฝนตกก็เดี๋ยวเช็ดให้แห้งก่อนนิดนึงนะครับ เอาละครับ ก็ประมาณนี้นะ สีนะครับ <laughs> นี่มั่นใจว่าเป็นสีนะครับ สีรถนะครับ เพราะว่ามันสะท้อนอยู่เนาะ เดี๋ยวผมจะ ให้เห็นแนวไหนอ่ะที่มันจะสะท้อนเห็นชัดๆนะครับ เนาะประมาณนี้ อันนี้ยังไม่ได้เคลือบนะครับ นะ เดี๋ยวค่อยไปดู after before นะครับ เดี๋ยวจะลองฉีดเลยนะครับ น้ำยาที่ฉีดก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ เห็นไหมฮะ ไอ้ฝั่งนี้คือยังไม่ฉีดนะครับ ตรงนี้ฉีดแล้ว เดี๋ยวจะลอง ปั่นนะครับ เดี๋ยวจะลองตรงนี้ด้วยนิดนึงแล้วผมจะยืนตำแหน่งเดิมที่มันสะท้อนแสงนะครับ <laughs> หัวมันหลุด โอเค เดี๋ยวจะเริ่มปั่นเลยนะครับ ดูก่อนนะครับ ไม่รู้จะดูออกยังไงฮะ
ย่างบอกข้างบนอ่ะห้องน้ำอ่ะเข้าได้แล้วน่ะ มีประตูนี้แล้ว แต่พวก เขามีประตูมีช่องโคกอย่างดีทำให้อย่างดีเข้าได้
ดูออกไหมฮะ เดี๋ยวจะลองไล่ ถ้ามองด้วยตาเปล่าณตอนนี้ <laughs> ดูไม่ออกนะครับ แต่ เดี๋ยว ลักษณะคือลื่น ลื่นกว่า นะครับ เดี๋ยวจะลองอีกรอบแล้วกันฮะ เดี๋ยวลองอีกรอบ โอเคเดี๋ยวลองอีกรอบนะครับนี้นะครับ ฉีดเกือบทั้งฝากระโปรงเลย <laughs> ลองอีกรอบนะครับ ก็มีความรู้สึกว่ามันก็ เงาไหมผมก็ดูไม่ออกอ่ะ เพราะว่าจุดที่อยู่ตรงนี้มันเงาอยู่แล้วไง เนาะ ดู แต่ความลื่นมันลื่นจริงครับลื่นจริง เดี๋ยวรอบนี้จะ ทดลองที่กระจกด้วยนะครับเพราะเขาบอกว่าไม่ทิ้งกระจกเป็นคราบนะครับ โอเคเดี๋ยวจะรีบปั่นนะครับดูนะครับมีความรู้สึกว่า เงาเลื่อมๆขึ้นมานิดนึงนะครับ นะแล้วก็มีความรู้สึกว่ามือ ลื่นนะครับจากโทรศัพท์นะครับจะจับโทรศัพท์มือถือนี้เริ่มลื่นแล้ว นะครับ ก็คือ ก็จัดว่าเด็ดอยู่นะครับ นะ ฮะ เดี๋ยวจะลองที่กระจกนะครับ ด้านบนโอเค
แหล่งที่ผม
สักครู่ผมอยู่นะครับเวลาฉีดลมมันแรงมากเลยครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คงลองแค่กระจกบานเดียวนะครับกับฝากระโปรง นะครับยกขึ้นแล้วก็น้ำไหล นะครับ ห <laughs> มายถึง ยกไอ้เนี่ยครับที่ปัดน้ำฝนนะครับโอเคเดี๋ยวจะลองปั่นกระจกต่อเลยนะครับว่ามันออกแล้วมันเหลือคราบไหม นะครับตามรีวิวเขาบอกว่ามันไม่เหลือคราบเลยนะ บางยี่ห้อนะครับที่ผมใช้ก็คือเหลือคราบ เป็นเกาะฝ้าอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาลองตัวนี้กันนะครับว่าเหลือไหม มาดูกันใกล้ๆเลยนะครับ ว่าจังหวะที่ผมปั่นผ้าเนี่ยมันหายไปไหม ก็มีความรู้สึกว่ายังเป็นฝ้าอยู่นะ ตรงนี้หายครับ เนี่ย ก็ยังไม่เท่าไหร่นะ หายครับหายเข้ากระจกนะ เนี่ยฮะ เนี่ยถูสัก จนมัน แห้งติดกระจกเลยเดี๋ยวดูก่อนว่าลื่นไหม ยังไม่ออกนะครับว่าลื่นไม่ลื่นยังดูไม่ออก แต่ไม่เหมือนยี่ห้อบางยี่ห้อ นะติดฝ้าแบบเนี้ย ติดแล้วแบบมันแห้งเร็วอ่ะมันก็กลายเป็นฝ้าเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่า ถ้าพูดถึงการออกจากกระจกนะครับก็ได้ดีพอสมควรแต่ไม่ดีโดยตรงเท่ากับน้ำยาเคลือบกระจกจริงๆนะครับ มาดูมุม ฝั่งนี้คือฝั่งที่เช็ดแล้วนะครับสะอาดพอสมควร ในฝั่งนี้ก็คือ ยังไม่ได้ขัดออกนะครับ ฝั่งนี้คือเช็ดแล้วนะครับ แหม ตอนนี้ ตัวผมนะครับลื่นไปหมดเลยครับ <laughs> กับ ผิวรถนะครับถ้าไปสัมผัสรถนี่ลื่นเลยครับพอผมเดินมามุมนี้ผมให้ผ่านเลย นะครับนี่ ตอนแรกว่าจะเอาแค่นิดเดียว นะครับก็ซัดไป ยาวๆอยู่แล้ว นะครับ ผ่าน นะครับถ้าใครอยากจะทำเองนะครับ MAX-1 ตอบโจทย์อยู่ครับ หมดแรง ดูข้างบน โอเคอยู่นะนี่ฝั่งนี้นะครับฟรืบ ฟรืบ สวยงาม